ดูดูเออแต่ว่าเขาเอาแค่กะเพรา ลูกโค้กเก็บอะไร ร้านไหน กะเพราไก่เยี่ยวม้า
จำชื่อยาก <laughs> จะพูดถึงเนี่ย
มีสวรรค์นั่งไปบ่
อ๋อถึงหกโมงเช้าเลยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับผมคุณครูเชิดชัยมนุษย์ใหม่สองวันสองล้านวิววันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งครับจากเพจแฟนข่าวกาฬสินธุ์ครับเพจอันดับหนึ่งของเมืองกาฬสินธุ์มีผู้ติดตามจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าคนท่านผู้ชมครับ ผมมานำท่านผู้ชมมาแนะนำร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งผมดูแล้วเมื่อเดินเข้ามาพบกับบรรยากาศของเหมือนภัตตาคาร อาหารที่อยู่ด้านหน้าผมในขณะนี้นั้นบอกได้เลยครับว่าโชยกลิ่นชวนให้อยากจะลิ้มลอง ร้านอาหารนี้ชื่อร้านอาหารคิกคาปู้ นะครับ ก็เลยลองมีโอกาสได้สอบถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าคิกคาปู้ อ๋อ ก็เลยได้คำตอบจาก เจ้าของร้านบอกว่า แต่ก่อนนี่เคยตกแต่งร้านนะครับสมัยเพลงยุค เก้าสิบ ซึ่งคิกคาปู้ก็เป็นชื่อน้ำอัดลมนะครับ ก็เลยนำมาสู่คิกคาปู้นะครับ ตั้งอยู่ที่ใจกลางเมืองกาฬสินธุ์เลยครับ ที่ตลาดโรงสีครับ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมาลิ้มลองอาหาร และก็ขออนุญาตมาทักทายกับเจ้าของร้าน สวัสดีครับเจ้าบอลครับ ร้านอาหารเราตั้งอยู่ที่ไหนครับเจ้าบอล
อ่าตลาดโรงสีนะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์เลยนะครับ
เปิดทำการ
เปิดทำการประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับ
อ๋อ อ่าวิกฤตโควิดรอบสามมานี่ได้รับผลกระทบยังไงบ้าง
อ๋อค่อนข้างเยอะเลยครับ ถ้าช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าเราไม่ปรับตัวเข้าสู่วิกับวิกฤตการณ์นี้นะครับ ก็เอ่อ ก็จะไม่รอดนะครับ เราทำยังไงได้ต้องพวกเราต้องทุกคนต้องรอดครับกับพนักงานด้วยนะครับ เราเลยปรับเปลี่ยนจากร้านอาหารกลางคืน
อ๋อฮะ
ให้เป็นร้านอาหารกลางวันแทนนะครับ
อ๋อ
โดยเป็นร้านอาหารตามสั่งที่ทุกคนจับต้องถึงแล้วก็ราคาที่ย่อมเยาราคาชาวบ้านนะครับ
อ๋อ นั่นหมายความว่าแต่ก่อนผมเคยมานะครับ มีดนตรีฟัง หลังจากนั้นก็มาเข้ามาตรการของจังหวัดของรัฐบาลที่ดำเนินการต้องชื่นชมอย่างมากนะครับ
ใช่
การปรับตัวแล้วได้ปรับตัวจากร้านอาหารภาคกลางคืนมาเป็นกลางวัน
ครับ
เปิดตั้งแต่เวลาเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมง
จนถึง
ส่งมีส่งไหมครับเนี่ย
เดลิเวอรี่ส่งเลยครับ
มีเบอร์โทรติดต่อ
อ่ามีครับอ่าศูนย์หกห้าสามสามสองเจ็ดสี่เก้าเก้าครับ
ครับ มีเมมีมีเมนูหลากหลายเลย
อ๋อมีหลากหลายนะครับ
อืม
มีหลากหลายเลย
เสียค่าบริการส่งไหม
อ่าส่งฟรีครับสั่งกล่องเดียวห้าสิบบาทก็ส่งฟรีครับ
โอ้โห ท่านผู้ชมครับต้องลองให้ได้ครับผมวันนี้มีอาหารอะไรมาแนะนำขึ้นโต๊ะของเราบ้างครับ เริ่มต้นอาหารที่ราคาเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาท
ใช่ครับ
นะครับ เป็นอาหารตามสั่งก็ได้ เป็นอาหารขึ้นโต๊ะจัดเป็นชุดอย่างนี้ก็ได้
ก็ได้ครับ ราคาย่อมเยาเหมือนกันครับไม่แพง
นะครับน่าทานเลย อันนี้อะไรครับนะครับ
ครับ ก็จะแนะนำครับอันนี้ก็ทุกคนจะมานะครับก็จะสั่งเป็นหมูกรอบทอดน้ำปลา
ครับ หมูกรอบทอดน้ำปลา
ครับ ลองชิมครับ
ขออนุญาตผมผมขออนุญาตชิมเลยได้ไหมอันนี้หมูกรอบทอดน้ำปลาใช่ไหม
ใช่ครับ จะกรอบนอกนุ่มในนิดหนึ่ง
ขออนุญาต เป็นหมูสามชั้น
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับ เสน่ห์ของของ ของหมูทอดน้ำปลาเนี่ย คือกรอบนอกนอกนุ่มในจริงๆเคี้ยวนี่เสียงดังถึง มันสมองสั่งเลยครับ น้ำลายกระเด็นกระดอนเลยครับนะ
ลอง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 ทานกับข้าวเลยครับข้าวเราก็จะเป็นข้าวอัญชันนะครับ
สุดยอด มีข้าวอัญชัน
ใช่ครับ
ปกติผมไปร้านอื่นเนี่ยข้าวก็จะใส่แค่จาน แต่มาร้านคิกคาปู้นะครับข้าวนี้ใส่ใจด้วยนะครับเป็นรูปหัวใจครับอาจารย์ดำ
ครับ
<laughs> ห้าบาทสี่บาทเราก็เล่นครับ กรอบนอกนุ่มในจริงๆครับ คือคนจะทำนี้ได้ทั้งหมักหมูนะครับแล้วก็เสน่ห์ของแป้งการทอดด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ลีลาของกุ๊กครับสุดยอดมาก
เป็นสูตรพิเศษของทางร้านโดยเฉพาะเลย
สุดยอดครับ อันนี้คือ
ลองเมนูต่อไปครับหมูกรอบ คั่วพริกเกลือครับ
หมูกรอบคั่ว โอ้ยดูครับท่านผู้ชมครับการตกแต่งประดับประดานะครับเหมือนนั่งกินอยู่ภัตตาคารเหมือนโรงแรมห้าดาวอย่างไงยังไงอย่างนั้นนะครับแล้วก็ รสชาติอาหารยังไม่ต้องชิมกับข้าวครับ ความเป็นสมุนไพรครับ ไม่ว่าจะเป็น กระเทียม พริกสูตรเด็ดของทางร้านไม่บอกใคร รสจัดจ้าน กลมกล่อม แล้วเสน่ห์ก็คือ หมูสามชั้น นะครับ ผมเคยลองทำดูเสือบอล หมูสามชั้นเนี่ยถ้าใครทำไม่เป็นเนี่ย จะเหนียวไม่อร่อย
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับวิธีการหมักนะครับ สุดยอดครับเมนูนี้อันนี้
งั้นเราเมนูต่อไปครับอันนี้
สายเนื้อ
ใช่ครับสายเนื้อครับเป็น กะเพราเนื้อขาลายครับ
กะเพราเนื้อต้องชิมน้ำซุป ต้อง อยากจะถอดไปเลย หอมครับ หอมหอมเครื่องเทศ หอมเครื่องปรุง รสกลมกล่อม สุดยอดครับ สุดยอดครับเหมือนกับเหมือนกับนั่งอยู่ในภัตตาคาร <laughs> นะครับสุดยอดมากๆเลยครับปกติแล้วนี่ ผู้คนที่เข้ามาเนี่ยเมนูที่เขาสั่งมากที่สุดคืออะไร
จะเป็นหมูกรอบเป็นหลักนะครับหมูกรอบก็มีหลากหลายเมนูนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเป็นเพียงส่วนหนึ่งแค่นั้นเองครับ
ครับ
เราจะมีเมนูหมูกรอบที่ค่อนข้างเยอะกว่านี้นะครับ
ครับผมหลากหลายเลือกตามนี้เลย
ครับ
ครับผม สุดๆครับสุดๆครับ
อันนี้ก็มาแก้เผ็ดด้วย
อืมสายผักสายผักกะหล่ำ
กะหล่ำ นะครับกะหล่ำผัดน้ำปลาครับผม
สักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย หอมครับคือบางบางบางที่บางเจ้านะครับถ้าไม่ละเอียดอ่อนกับกับการทำอาหารนี่ก็จะมีกลิ่นไหม้ของอ่าน้ำมงน้ำมันบ้างนะกลิ่นแต่ว่ากลิ่นที่มัน โชยจมูกเนี่ยมัน มันบ่งบอกว่ามันมันหอม ความหวานของกะหล่ำ บวกกับ กุ๊กที่ปรุงรส คะแนนเต็มสิบให้สองร้อยเลยครับ <laughs> ย้ำอีกทีนึงครับร้านเราเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครับ
สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มใครที่อยากจะสั่งกลับบ้านโทรมาได้ตามที่หมายเลขที่บอกไว้
ใช่ครับแล้วก็
นะครับสถานที่ตั้ง
หรือสั่งได้ผ่านเพจร้านก็ได้ครับคิกาปู้ครับ
อ๋อมีเพจร้านชื่อเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ ภาษาไทยก็ได้ครับพิมพ์ว่าคิกาปู้ครับขึ้นมาเลย
เป็นเพจคิกาปู้เลยนะครับผมกดถูกใจแล้วรับรองสั่งตามในนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับส่งฟรีด้วยโอ้โหน้ำจิตน้ำใจ
ส่งฟรีด้วยครับส่งฟรีด้วยครับ
นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่
ตลาดดงศรีกาฬสินธุ์ครับ
ขี่รถเข้ามาทางด้าน
ทางด้านฝั่งทางเข้าครับเข้ามาปั๊บเจอเลยครับป้ายใหญ่มากเลยครับ
ทางเข้า สุดๆเลยครับท่านผู้ชมครับต้องบอกได้ว่าหนึ่งในร้านค้าที่ติดแอร์แล้วอาหารอร่อยอร่อยรวมถึงบรรยากาศนะครับอาจารย์ตั้มแพนดูหน่อยครับนี่ครับผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมีทีวีเพิ่งไปมีอุลตร้าแมนมี อะไรนะครับโนบิตะนะครับบ่งบอกถึงว่าเป็นสื่อซึ่งชื่อร้านชื่อคิกาปู้สื่อถึงความเป็นยุค เก้าสิบ ที่เป็นยุคของบทเพลงที่ ดังไพเราะจับใจยุคของเทปคาสเซ็ตนะครับเสี่ยบอลก็ก็มาบูรณาการนะครับปกติแล้วแล้วก็เป็นกลางคืนแต่ว่ายุคโควิดนี้มาทำอาหารกลางวันเพื่อดูแลลูกน้องเพื่อที่จะต้อง ให้กิจการของเราผ่านวิกฤตโควิดในเฟสสามนี้ไปให้ได้ครับฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยไหมครับ
ครับก็สำหรับธุรกิจกลางคืนนะครับทุกร้านนะครับยิ่งท้อถอยนะครับ เพราะฉะนั้นว่าต้องเราต้องปรับตามวิกฤตต่างๆตอนนี้ครับคือเราเลี่ยงไม่ได้ครับกับวิกฤตนี้ครับค่อนข้างที่จะ หนักพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นว่าลองใช้แนวความคิดผมก็ได้ครับลองไปปรับดูครับว่า จะใช้แบบรูปแบบไหนบ้างเพื่อที่จะ ช่วยให้ลูกน้องทุกคนได้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ครับ
โอเคครับผมสู้ๆครับเสี่ยบอลครับขอให้
ครับครับสวัสดีครับ
นะผ่านวิกฤตโควิดครับร่ำๆรวยๆครับมาอุดหนุนกันให้ได้นะครับที่คิกาปู้ครับอาหารอร่อยบรรยากาศยังกัดภัตตาคารมาลิ้มลอง มาโดนใจให้ได้ครับผมขอบคุณครับอาหารร้าน เลิศหรูที่กาฬสินธุ์ครับคิกาปู้ ขอบคุณครับเสี่ยบอลครับลุยแล้วผมลุยแล้วลุยแล้ว
ครับ